สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ 25 นะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะ แอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก็สำหรับวันที่ 23 นะคะ แอดก็ต้องขอแสดงความยินดีดีใจกับพี่น้องด้วยนะคะ ที่มาตามแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่น้องจ๋า ก็เข้า 40 ตัวกลับนะคะ แต่ก็ตัวเน้นให้ตัวฟันให้เนาะ ก็แนวทางชุด 6 ตัวนะคะ ออก 302 204 นะคะ พี่น้อง ก็ 04 ก็เป็นบนนะคะ แล้วก็ 22 เป็นล่าง ชุด 4 ตัวนะคะ ทาง สปป.ลาวนะคะ ล่างก็จะเป็น 30 นะคะ พี่น้อง เราได้ 04 ตัวฟันนะคะ ในตารางก็มีนะคะ 04 เนาะ 3 เราก็มานะคะ 30 ในตารางนะคะ พี่น้อง 30 พี่น้องทาง สปป.ลาวเนาะ ให้กัน 44 2 44 55 11 นะคะ มา 22 มา 22 ล่างเนาะ เราก็เข้า 04 ก็ยังดีที่เข้าเนาะ เราก็ไปลุ้นกันต่อเลย สำหรับสายวิ่งสายรูดก็ได้ 4 ไปเนาะ สำหรับ 5 กับ 8 นะคะ ยังไม่เข้านะคะ เราก็ไปลุ้นกันต่อนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางต่อๆ ไปนะคะ มาดูนะคะ ชุดเลขในตารางนะคะ ก็คิดแล้วก็คำนวณขึ้นมานะคะ ก็อาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ รับชมอย่างมีสตินะคะ มี 0 มี 6 มี 7 มี 4 มี 8 และมี 1 นะคะ มาดูตัวเด่นนะคะ แอดให้เด่น 6 เด่น 8 เด่น 7 นะคะ วิ่งรูดที่ 6 และ 8 นะคะ เน้นรูดนะคะ มาดูตัวเจาะนะคะพี่น้อง ตัวเจาะแอดเจาะให้ 60 61 นะคะ 64 67 นะคะ สำหรับ 8 นะคะ จับคู่ 80 84 86 คู่เด่นนะคะ แล้วก็ 87 นะคะ ก็มาดูชุดกันนะคะ แอดก็ให้กันเบิ้ลเช่นเคยนะคะ กันเบิ้ล 44 66 แล้วก็ 77 นะคะ 3 คู่นะคะ ก็ตัวข้างบนข้างล่างนี้ไม่ต้องกลับนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ไปกลับบนล่างนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ทุกการสนับสนุนช่องนะคะ ที่ร่วมสนับสนุนช่องเข้ามานะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ได้กลับมาเป็นหมื่นล้านพันเท่าเลยนะคะ ขอให้โชคดีทุกๆวันนะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ เดี๋ยวมาเน้นกันเนาะ ก็ขอให้ตัวฟันเข้าแล้วกันเนาะ 60 นะคะ กับ 67 เนาะ สำหรับ 6 6 86 นะคะ แล้วก็ 87 นะคะ สำหรับชุดฟันชุดตัวที่แอดชอบเนาะ สำหรับเบิ้ลนะคะ เบิ้ลแอดชอบ 66 44 นะคะ แต่น้อยนักที่จะมานะคะ สำหรับ 66 เนาะ ตามที่สถิติที่เข้ามาที่แอดเคยจดไว้คำนวณเนาะ 66 นี่มาน้อยนะคะ แทบจะไม่ค่อยเห็นนะคะ สำหรับ 66 แต่ว่าใจรักนะคะ ใจรัก ก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เน้นนะคะ จับวินในตารางนะคะ เพราะว่าตัวที่แอดจับมาไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ ทุกๆวันนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ